สวัสดีค่ะ พบกับ Manee Channel อีกแล้วนะคะ อี พี นี้ Manee Channel พามา vlog กันที่เซ็นทาราศรีราชาค่ะ ที่จริงมันมันมีชื่อนะคะเซ็นทาราซันไรซ่า สักอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดู เดี๋ยวเข้าไปดูในคีย์การ์ดจำไม่ได้ชื่อมันยาว แต่ว่าที่แน่ๆวันนี้นะคะปลดล็อกโควิดเรียบร้อยนะคะ เราสามารถมาเที่ยวกันได้แบบชิลๆแล้วนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย มณีได้จองที่พักไว้ตั้งแต่ในช่วงที่มีโควิดนะคะ ว่างไงก็ไถไปเรื่อยนะคะ ก็จะไถดูห้องว่างดูที่พักสวยๆนะคะ เราก็ได้ไปเจอเว็บไซต์ของแนะนำเลยนะคะ เป็นมาคาริยัตนะคะ เป็นเว็บของมาคาริยัตเราก็ได้มีการ add ไลน์แล้วก็คุยกับ ทาง มาคาเรียไปนะคะ แล้วก็เจอที่นี่นะคะ เป็นเซนทารานะคะ ได้ในราคา สองพัน บาทพร้อมอาหารเย็น มันมีอาหารเย็นอาหารเช้านะคะ เป็นเซตอาหารเย็นนะคะ มีให้เลือกตั้งแต่แบบ อาหารฝรั่งเศส อาหารไทย อาหารญี่ปุ่นนะคะ ให้เลือกได้นะคะ ก็คือให้เลือกได้คนละเซตถูกปะห้องนึงมีสองคนไงคะ โอเค แล้วก็เลือกอาหารอาหารเย็นเรียบร้อยแล้วก็จะมีอาหารเช้าด้วยนะคะ แล้วเราก็มาถึงที่พักของเราแล้วได้เช็คอินเรียบร้อยนะคะเฮ้ยแต่จะบอกว่าพอปลดล็อกปุ๊บแล้วเนี่ยวันนี้วันอาทิตย์นะคะ แต่คนเยอะมากเออคนเยอะมากด้วยความที่ว่าราคามันคือมันมันอยู่ในอ่าชื่อของเซ็นทาราไง มันก็แบบ โรงแรมโรงแรมหรูอะเนาะแล้วก็มีการการันตีโดยเซ็นทาราไงคนก็เลยแบบมาพักเยอะน่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยค่ะถึงแล้วเราได้วิวทะเลบางส่วน <laughs> วิวทะเลบางส่วนนะคะ เราไม่ได้ sea view พอดีเราไม่ได้เพิ่มมาไงคะไอไอตัวแพ็กเกจที่เขาให้เลือกอะที่เราซื้อไว้อะเป็น voucher ที่ซื้อไว้มันเป็น deluxe room ธรรมดา มันไม่ได้ sea view นะคะ แล้วเรามาเราจะมาขออ่าอัปเดตอะค่ะ อัปเกรดเป็นตัว sea view ไม่ได้แล้วเพราะห้องมันเต็มนะคะ ก็เลยอัปเกรดไม่ทัน ด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะลงพาไปข้างล่าง เดี๋ยวเราดูห้องพักกันก่อน เดี๋ยวเราจะลงพาพาลงไปข้างล่างจะไปดูชายหาดนะคะสระว่ายน้ำนะคะ ที่จะเป็นจุด อ่าจุด peak หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรจุดเช็คอินของโรงแรมสวยๆนะคะ มาค่ะ เข้าไปดูในห้องกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่คือภายในห้องพักของเรานะคะ เป็นห้อง deluxe room นะคะ สีฟ้า สบายตาเลยนะคะ ที่เราเลือก deluxe room เพราะว่ามันจะมีมันจะมีอ่างนะคะ และก็ได้เตรียมตัว bubble ไว้แล้วนะคะเพื่อที่จะตีฟองนอนแช่น้ำอุ่นๆ สบายๆ ของเรานะคะ ในวันนี้ โอเค เดี๋ยวพาไปดูกัน อันนี้ก็คือจะเป็นที่นอน นุ่มใช้ได้ ร่างกายต้องการ พักผ่อน <laughs> ไปค่ะ มีกระจกนะคะ ด้านนี้จะเป็นมุมทีวี มุมแต่งหน้าได้นะคะ เป็นมุมทีวีแต่งหน้า แล้วก็มีข้างๆก็จะเป็นโทรศัพท์ถูกปะ ก็จะประมาณนี้ ห้องมันสวยอยู่นะ อันนี้ก็คือจะเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ แต่ว่า อ๋อ นี่ไงที่หา อยู่นี่พี่ มี มีที่ชั่งน้ำหนักแล้วก็รองเท้าเพื่อให้เดินชายหาดได้นะคะ แล้วก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ มีตู้เซฟปกตินะคะ ไดร์เป่าผมอะไรประมาณนี้ ร่มก็คือสไตล์ <laughs> ฉันพังห้องเขา เออ มันมีค่าประกันห้องด้วยนะ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็มีถุงให้ใช้นะคะ แต่ว่าไอ้พวกถุงผ้าแบบนี้ คาดว่าเสียตังค์นะ อย่าเอาไปเพราะว่าเคยแล้ว เคยไปที่หนึ่งแล้ว แล้วเอาถุงผ้าเขากลับเขาคิดตังค์นะคะ เขาคิดตังค์อันนี้เคย เคยนะคะ นึกว่าฟรีไง <laughs> นึกว่าฟรีนะคะ ว้าย โอเค ไม่น่ามีอะไรไม่เปิดดีกว่า โอเค มีที่ชั่งน้ำหนักด้วยนะคะ แล้วก็รองเท้าแตะนะคะ มีตาชั่งด้วย แล้วก็ตู้เซฟไฟฉายอุปกรณ์ตามมาตรฐานที่มันควรจะมีนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ตามมาตามมา ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ สำหรับคุณสาวๆไว้ส่องดูนะคะ <laughs> ฉันจะหมุนเพื่อ ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำแต่งตัว มันจะเป็นมินิบาร์นะคะ จะมีมินิบาร์ให้ก็กรุบกริบนะคะ ชากาแฟ ปกติทั่วไปน้ำดื่มนะคะ แล้วก็เหมือนแบบมี sink ให้ด้วย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะคะ ก็จานชามไม่มีนะคะ ไม่มี แต่ว่ามีเคาน์เตอร์ มี sink อะไรเรียบร้อย ไมโครเวฟก็ไม่มีนะคะ แต่ว่าเขาทำ sink ไว้ให้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะที่บอกว่ามันจะเป็นโซนที่ เดี๋ยวเราจะมาแช่ แช่น้ำกันนะคะ เตรียม bubble มาแล้วเรียบร้อยนะคะ คือเราไม่ได้เตรียมมา พี่เราเตรียมมาให้ <laughs> พี่เราเตรียมมาให้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ย ถ้าเราอยากจะแบบบรรยากาศเนาะ เราก็เปิดได้นะ แล้วก็เปิดแบบ เออ เอาแสงสว่างหน่อยนะคะ หรือว่าไม่พออยากจะชมบรรยากาศด้านนอก เปิดไปเลยค่ะ เปิดเลยนะคะ เปิดเลยก็ได้เนาะ มันก็จะเป็นแบบสไตล์แบบ เนี้ยค่ะ โอเค แล้วทำไงมันถึงจะอยู่อ่ะ ปล่อยแล้วมันก็ลงอ่ะ เอาลงไม่ได้ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นโซนอาอาบน้ำนะคะ เขาก็จะแบ่งส่วนนะคะ ชัดเจนก็จะเป็นมี shower นะคะ ก็จะมีแชมพูสบู่ให้แล้วก็เป็นโอเคห้องน้ำนะคะ ก็คือแบ่งให้เป็นสัดส่วนนะคะ ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวแต่ตรงนี้เอาลงไม่ได้อะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพาลงไปเดินที่ ทะเล เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันจะเป็นชายหาดหรือว่าเป็นทะเลที่แบบตัดลงไปแล้วเป็นทะเลเลยนะ แต่เราดูในดูในเว็บเขาอะเหมือนก็จะมีหาดเล็กๆให้ประมาณนี้ค่ะ ที่แบบสามารถเดินไปถ่ายรูปได้ชมวิวได้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นทะเลที่สามารถเล่นได้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราลงไปดูพร้อมกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีสระว่ายน้ำให้เด็กๆเล่นได้ด้วยนะคะ เห็นเมื่อกี้เล่นกันเจียวจ้าวเลย แต่เพราะคนเยอะมากแต่คงไม่เล่นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ งั้นเดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ ทำเป็นคนก็ ถ่ายเลย
ยกมา
ชุดว่ายน้ำเหรอลูก ทำเป็นโพสมันยกได้เหรอ ไปเปลี่ยนที่ห้องน้ำก่อน ได้ยัง
โอเคแล้ว
ฉันแต่งตัวออกจะสวย ฉันแต่งตัวจะสวยมันใช่ฉันทำอย่างนี้เนี่ยนะ มันใช่เรื่องป้าอีตะต้อง เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ค่ะ แล้วก็มาถึงตรงบริเวณสระว่ายน้ำ แล้วก็ ถัดจากสระว่ายน้ำมันจะเป็นทะเล ตัดภาพไปที่ทะเลสิ เห็นไหม <laughs> มันจะเป็นทะเลนะคะ จะเป็นหาดแบบเล็กๆอะซึ่งมันจะเป็นมีหิน มันไม่เหมาะกับการเล่นน้ำทะเลนะคะ อันนี้คือบอกไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ไม่มีทรายด้วยสำหรับเด็กๆที่ตั้งใจว่าจะมาเล่นทรายอะ มันไม่มีทรายนะคะ มันไม่มีทราย แล้วโซนนี้เขาจะตัดเป็นแบบสวนหย่อมให้ให้มีแบบนั่งสบายๆนะคะ แล้วก็มารับมินิบาร์ เวลาเราลงมานะคะ ก็จะรับมินิบาร์ตรงที่เคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็มานั่งทานที่ตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมีแบบสไตล์เป็นแก้วไวน์สวยๆนะคะ แล้วก็จะแบบเป็นแก้ว แก้วที่แบบใส่น้ำแข็งปกติทั่วไปนะคะ ซึ่งเหมือนกันนะคะ ต่างแค่แก้ว แต่เราสวยๆไงเราก็ต้องแบบหยิบแก้วไวน์ถูกปะ มันคือน้ำอะไรไม่รู้เลย น้ำอะไรอ่ะ
น้ำมันชัน
เออ อัญชัน <laughs> อัญชันนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ด้านล่างกัน บริเวณแถวสระว่ายน้ำกันนะคะ ไปค่ะ หายเหนื่อยแล้ว เราก็ถึงเวลาที่จะกินมื้อเย็นกันแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นเซตอาหารที่เราได้ซื้อไว้ในตัว voucher มารวมเซตอาหารของมื้อเย็นเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงแล้ว แล้วทีเนี้ยก็คือ
ต้องผ่านด่านแน่ๆคอย
มันจะมีโซน indoor ร้านอาหารมันจะอยู่ที่ชั้นชั้นแปดนะคะ จะมีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor นะคะ อย่างตอนนี้เรานั่งที่ outdoor อยู่ด้านนอกก็จะเห็นวิวทะเล ด้านนี้นะคะ แล้วก็มองไปด้านล่างก็จะเป็นตัวสระว่ายน้ำที่เราไปเดินเล่น
ด่านเมื่อกี้ให้ลูกบอล
กันตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ
ด่านเมื่อกี้
วิวสวยเลยทีเดียวนะตัวเอง
ง่าย
ทีเนี้ยก็คือมาถึงแล้วด้วยความที่ว่าเราไม่ได้มาแค่สองคนเรามากับ
ตามพี่ตาหมี บ้าน
พี่ๆเพื่อนๆในแก๊งด้วยนะคะ กับกับเด็กๆครอบครัวนะคะ
ไม่
สิบสี่คนเราก็เลยต้องจัดโต๊ะด้านนอกนะคะแต่ด้วยความที่ว่าปัญหามันเกิดตรงที่
ไม่ใช่มันคือทุ่นระเบิดไม่ใช่กับดัก ตาย ชนเสา เมื่อกี้โดนนิดเดียวเอง
พนักงานไม่พอค่ะ คือสงสารเขาเหมือนกันนะเขาก็พยายามบริการให้ดีที่สุดเขาเหงื่อท่วมตัวเลยจ้า
ห้ามถือกลับตัว
เราก็เลยได้ยกโต๊ะเองนะคะเป็นจัดโต๊ะเอง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเข้าใจเข้าใจ
โอ้โหจะได้ ได้แค่ครึ่งวงกลม
นะคะเขาน่าจะแบบยังยังไม่พร้อม เพราะเหมือนเพื่อนจะปลดล็อกแล้วคนก็เริ่มแบบทะลักมาเที่ยวอะเนาะเออ
ต้องถือแบบไม่ให้คนอื่นเห็นด้วยนะ
เดี๋ยวเรารออาหารเราดูกันว่ามันจะ น่ากินมากแค่ไหนอร่อยมากแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้ให้
เฮ้ยมือระเบิด
คุณชายเขาไปเก็บบรรยากาศของห้องอาหารให้ดูนะคะ
เอาตาย
หิวแล้ว
อะไรบอกว่า
ถึงตอนเช้าแล้วนะคะ เราไปไปกินอาหารเช้าเรียบร้อยนะคะ จากเป็นบุฟเฟ่อาหารเช้าอลังการที่เขาบอกนะคะ แล้วก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเมื่อคืนสรุปเมื่อคืนกิน อาหารไปนะคะ แล้วก็ลืมถ่ายนะคะ ลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ลืมลืมถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ เพราะว่ามัวแต่โมโหนะคะ อาหารมาช้ามากนะคะ เหมือนเขาลืมว่าเรามีเซตมาการเรียสด้วยแล้วอ่าเรามีเซตมาคาเรียสมาคาเรียสสองเซตนะสองห้องนะคะสี่สี่ชุด แล้วทีเนี้ยเราก็มีสั่งอาหารเพิ่มเติมไปเยอะแยะมากมายนะคะ สรุปพอสั่งไปเสร็จแล้ว ลืมเซตอาหารฉัน <laughs> โมโหค่ะกว่าจะได้กินคือเวลาอาหารมันคือหนึ่งทุ่มแต่ว่าอาหารเรามาสองทุ่มมันยังไม่มาเราก็ต้องตามนะคะ ก็มีการหงุดหงิดเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือ หนิดหงุดหงิดนิดนึง อันนี้เล่าให้ฟังเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพนักงานเขา พนักงานเขาไม่มีนะคะ พนักงานเขามันน้อยอะค่ะ ที่ห้องอาหารมีพนักงานแค่มีเด็กเสิร์ฟแค่สองคนนะคะ ที่เหลือคือจะเป็นเชฟกับคนที่รับออเดอร์นะคะแล้วมีพนักงานเสิร์ฟแค่สองคนน่าจะดูไม่ทันนะคะ มันคงจะเป็นช่วงโควิดด้วยละมั้งนะคะ ไม่มีพนักงานนะคะ พนักงานบริการไม่พอนะคะ ต้องบอกประมาณนี้ในช่วงนี้นะคะ ถ้ามาที่นี่ก็จะเจอปัญหานี้นะคะ แต่ที่นี่ก็ดีดีตรงไหนดีตรงที่แบบว่าในเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าเหมือนคีย์การ์ดใช่ไหมพี่คีย์การ์ดมันจะขึ้นได้เฉพาะอย่างของของเอเนี่ยมันชั้นสี่นะคะ ห้องสี่ศูนย์สี่อย่างเงี้ยค่ะอ่าคือคีย์การ์ดมันก็จะ มันก็จะสแกนแล้วก็ไปได้เฉพาะชั้นสี่นะคะล็อบบี้แล้วก็ในส่วนของห้องอาหารก็คือชั้นแปดนะคะ มันจะ fix ได้แค่นี้คือคุณถือบัตรชั้นสี่แล้วคุณจะไปที่ชั้นห้าชั้นหกเนี่ยไม่ได้นะคะ ก็คือไปได้เฉพาะชั้นของตัวเองนะคะ แล้วก็ในส่วนกลางที่เขาให้บริการอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศเดี๋ยวเราจะเอารูปให้ดูในเรื่องของ อาหารอะไรต่างๆเนาะโอเค ที่นี่ก็ถือว่าโอเคแหละเซ็นทารานะคะ ห้องพักใหม่ ห้องพักใหม่ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็ถ้าใครสนใจผ่านมาแถวศรีราชา หรือว่าแวะมาแถวบางแสน แล้วไม่มีที่พักอยากจะหาที่พักแบบหรูหราดูดี ก็ที่นี่ก็ถือว่าอ่าเข้าขั้นนะคะ ก็ถือว่าได้อยู่ โอเคนะคะ งั้นวันนี้เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันทริปหน้าทริปหน้าจะไปไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเอามาเล่าสู่กันฟังอีกทีนึงนะคะ งั้นทริปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Manee Channel.